เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
แมลงทอด
แมลงทอด
อุ้ยตัวใหญ่มาก อันนี้จิโปม
ที่โปม
อันนี้จิหลอ
นี่มิงกะลาบา
จักรจันทร์มิงกะลาวา อันนี้ดักแด้ How much
เออ อ๋อ five thousand เอาไหม
Five thousand เอาเอา
ลองอันไหน นี่นี่นี่ดักแด้ ดักแด้ เดี๋ยวมาลองกินดักแด้ที่ Myanmar นี่อุ้ยนี่ชอบเพราะความแบบใส่พริกเนาะ ใส่พริกใส่ใบอะไรสักอย่างใบมะกรูดแน่เลยเนี่ย မင်္ဂလာပါ <laughs> Myanmar what is this Myanmar
မြန်မာ
อ่า what is this Myanmar
Myanmar เซ
မြန်မာမြန်မာ
อ๋ออ่า
Myanmar เซยูเซ
5000နော်
five thousand <laughs> รับรับเลขผิด
500 no
อ๋อ five thousand five thousand โอเค thousand ห้าพันห้าพันนี่เดี๋ยวมาลองกินดู
တင်ပါတယ်
ตัวนี้ใหญ่มากอะดาว เดี๋ยวมาลองกินตรงนี้เลย นี่นี่นี่
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น
ดักแด้นะคะ ที่ Myanmar นะคะ เมืองย่างกุ้งค่ะ เนี่ยเขาจะมีพริก
เฮ้ยมีพริก
มีผักอะไรไม่รู้เนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ใบมะกรูดนะคะ ทุกคน
อ่า
เนี่ยเขาใส่พริกมาให้ด้วย อุ้ยดูกรอบมากเลยอะ
มาลองกินดู
อืมกรอบมาก
ลองกินกับผักไอ้นี่สิลองลองกินกับใบมะกรูดจะเป็นยังไง
มันไม่ใช่ใบมะกรูด
โอ้โหแพงมากแปดสิบบาทอุ้ยนี่แปดสิบบาท
มันกรอบ
ผมว่าแพงมาก
ตอนแรกนึกว่าห้าร้อยห้าพัน
เออ มันแพงมากอ่ะ เนี่ย
ต้องกินให้หมด
เฮ้ยทุกคนคิดว่ามันสมราคาหรือเปล่า หรือว่าเราโดนชาร์จเนี่ย
ดักได้แปดสิบบาท
ถ้าห้าพันห้าพันประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยห้าพันจาร์ดห้าพันจาร์ดก็คือแปดสิบบาทเลยเนี่ย ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่ามันสมราคาไหม แต่ถ้าสมมติว่าห้าร้อยห้าร้อยจะประมาณสิบบาท นี่ เออ
กินให้หมด
กินให้หมดกินให้หมด
แต่อร่อยนะ มันกรอบดีอ่ะ มันกรอบไปเลย มันไม่มีความนุ่มอยู่ข้างในเลย
อ่า จะมีพวกอะไรนะที่ป่มอืมอร่อยนะ
มันกรอบ
อืม แต่สำหรับเราถือว่าแพงนะแปดสิบบาทอะแพงมาก อืมเนี่ย
กินแป๊บเดียวหมด
เออ